สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันเนาะครับ มื้อนี้ในช่องแซบอีหลีคือเก่า มื้อนี้พาเข้าป่าคือเก่าครับพี่น้อง หาเห็ดครับ ไปลุ้นกันเนาะครับว่าเฮาสิได้เห็ดหยังเนาะครับ มื้อนี้มาป่าใหม่ครับพี่น้อง แห้งๆ ครับพี่น้อง เบิ่ง แห้งครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งจุ่มนะ ใหญ่กว่ามือครับ อันเดียวอิ่มเลยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เกิดอยู่นำเหง้าไม้นะพี่น้อง คือปะ คือต้นไม้ครับปะ ผู้ใดสิไปเห็น เห็ดดอกไข่ครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดดอกไข่หน้าแหล่ครับ บานแข็งๆ เลยพี่น้อง โอ้ ขามันขี้กือกิน นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง สองดอก สองบานหน่อยๆ นี่พี่น้อง เห็ดตะไคร้บานครับพี่น้อง บานอีหลีเด้ บานเลยครับ สองบานนี่ครับ ขี้ไก่กือกะหลาย นี่บานหนึ่งครับพี่น้อง เกิดอยู่ในซอกหินเลย นี่พี่น้อง จุ่มเห็ดตะไคร้ครับ เห็ดกำลังออกครับป่านี่ เบิ่งพี่น้อง บานเห็ดตะไคร้ครับ เบิ่งพี่น้อง กี่เห็ดตะไคร้ครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดดินเนาะพี่น้อง หรือว่าเห็ดข้าวแป้งเพิ่นเอิ้นเนาะครับ แต่ละบ้านบ่คือกัน เกิดนำกันสามสี่บานครับ แกงแซ่บเด้พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ดอกนี่ หินทับไว้จนแปร มันสองบานเลยพี่น้อง นะ บานหนึ่ง นี่เป็นเห็ดตะไคร้บานนะพี่น้อง บานงามๆ เลยครับ กี่เห็ดตะไคร้ครับ ดอกน้อยหน่อย จุ่มเห็ดตะไคร้ครับ เบิ่งพี่น้องจุ่มเนี่ย งามๆ ครับเห็ด นี่เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่บานหนึ่งครับ ขี้เห็ดไข่ครับ นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่บานหนึ่งครับ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง งามๆ เลยครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดเถาไข่ครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ได้แล้วพี่น้อง เขาสั้น เบิ่งพี่น้อง งามงามครับ บานหนึ่ง นี่พี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮากไม้พี่น้อง จุ่มงามเลยครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอกเป็นตาฮักคัก สามดอกเนาะพี่น้อง เอา จิ้มแล้วก็เอาตัวพี่น้อง นี่พี่น้องดอกนะ ง่ายคักง่ายแหน่ พอกินเลยครับ ได้หลายแล้วพี่น้อง เกือบเต็มคุแล้ว นี่พี่น้อง เห็ดไข่ นี่บานหนึ่งครับ ขี้กือกินขาอีกแล้ว บักใหญ่เลยพี่น้อง แต่ละดอกมันปนอิ่ม
คันด่าด่าแนวอื่น
พี่น้อง
ด่าคำอื่น อย่าด่าหมา
เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็ด ผมบ่ได้ปลูกนะครับ เป็นเห็ดป่าภูเขา จักดอกนะ เบิ่งเอา หมู่เจ้าก็อย่ามาคอมเมนต์หลายว่าข้อยปลูกเห็ดไว้ ผู้ใดสิไปปลูกเห็ดเป็น เอาเบิ่งมุมสูงพี่น้อง โอ้ มือสั่นล่ะ เบิ่งครับ จักดอกหมู่หนึ่ง เห็ดบานเต็มป่าพี่น้อง เอาได้บ่จักดอก เบิ่งครับ เฒ่าถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาจักเทื่อ เบิ่งครับ บานใหญ่ๆ เลย เบิ่งเอานะ ดอกนี้บ่ได้ครับพี่น้อง บ่ได้จักดอกเลยพี่น้อง สามสี่บานเนี่ย นี่พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ นี่เห็ดตะไคร้ครับ นี่พี่น้อง บานงามๆ เลยครับ นี่ก็เป็นผลงานเฮาเช้านี้เนาะครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ครับ มาป่าใหม่ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ